รู้จัก เอส ยู วี สุดหรู หก ที่นั่งรุ่นล่าสุดจาก Denza ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ตั้งแต่เด็กยันผู้สูงอายุ พร้อมสมรรถนะระดับรถยนต์ไฟฟ้าเรือธง และไส้ในจากยางว่าง สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักรถยนต์ไฟฟ้าระดับ FLAGSHIP อีกหนึ่งรุ่นของ Denza นั่นก็คือ denza เอ็น แปด แอล หรือ denza เอ็น แปด แอล ซึ่งผู้จัดการของ Denza อย่างคุณเจ้า changan ก็ได้ออกมา present ถึงความเหนือระดับในส่วนต่างๆของแบรนด์ Denza กับรุ่น เอ็น แปด แอล นี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวมองคร่าวๆแล้วก็เหมือนจะเหนือกว่า denza n ไนน์ ที่เป็น เอส ยู วี ระดับ FLAGSHIP ของ Denza เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนดูรายละเอียดกันแล้วนะครับ ลองมาช่วยคอมเมนต์ตัดสินหน่อยว่าสเปคนี้เหนือกว่า denza n ไนน์ ที่เราเคย present ไปหรือเปล่า ซึ่งการมาของ denza เอ็น แปด แอล ครั้งนี้นะครับ ทาง Denza ได้ยึด สาม แนวแกนหลักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพ ความปลอดภัยและเทคโนโลยี กับคอนเซปต์ Beautiful Travel Home เพื่อให้เป็นรถ เอส ยู วี หรู หก ที่นั่งที่ปลอดภัย ตอบโจทย์รถครอบครัว สาม รุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นคุณปู่คุณย่า รุ่นพ่อแม่ หรือแม้กระทั่งรุ่นลูก สิ่งที่เราค่อนข้างประหลาดใจกับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือมีการใช้เทคโนโลยี อี โฟร์ platform นะครับ หรือว่า อี สี่ ฟาน ที่ต่างจาก denza n ไนน์ ซึ่งใช้เทคโนโลยี อี สาม platform หรือ อี ซัน ฟาน นะครับ โดย platform อี โฟร์ platform นะครับ ส่วนใหญ่ทาง byd มักจะใช้กับแบรนด์ยางว่างเท่านั้น ซึ่งทั้งยางว่าง ยู เซเว่น ยู เอท และ ยู ไนน์ นะครับ ใช้ platform นี้หมดเลย ซึ่ง denza เอ็น แปด แอล นะครับ ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ที ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัว ให้พละกำลังรวมสูงสุดถึง เจ็ดร้อยหกสิบ แรงม้า เทียบเท่ากับเครื่องยนต์ วี สิบสอง ซึ่งสามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ใน สามจุดเก้า วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ สี่สิบหกจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร และระยะทางขับขี่รวมนะครับ ระหว่างน้ำมันเต็มถังและแบตเตอรี่เต็มนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร มาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับการชาร์จ ดี ซี นะครับ จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สิบเก้า นาที พร้อมระบบบังคับเลี้ยวล้อหลัง ที่มีมุมองศาเลี้ยวสูงสุดบวกลบ สิบ องศา โดยรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะครับ อยู่ที่ สี่จุดห้าแปด เมตร ติดตั้งคาลิเปอร์เบรก หก pot ทำให้มีระยะเบรกเพียง สามสิบห้าจุดสี่ เมตร พร้อมช่วงล่าง Cloud Intelligent Air Body Control System หรือว่าถุงลมนะครับ กับระบบควบคุมความหน่วงอัจฉริยะ สองจุดศูนย์ และระบบช่วงล่าง DiSus-C ซึ่งก็น่าจะเป็นเลเวลของ DiSus ที่สูงที่สุดของ byd แล้วนะครับ โดยทาง byd ก็ได้โชว์สมรรถนะในเรื่องของช่วงล่างกับเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ให้เราได้ชมกันตามคลิปเหล่านี้เลยครับ โดยเป็นการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้วยความเร็วสูงโดยไม่เสียหลัก denza เอ็น แปด แอล หลบเลี่ยงด้วยความเร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร จากสถานการณ์ที่ฝนตกและพื้นถนนกำลังเปียกนะครับ และอีกหนึ่งการทดสอบนั่นก็คือการทดสอบจำลองพายุความแรงลมระดับ สิบเอ็ด ในขณะที่พื้นถนนเปียกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นการเปิดใช้งานฟังก์ชันควบคุมเสถียรภาพอัจฉริยะ โดยเป็นระบบควบคุมขณะลมประทะหรือว่า ไอ ซี ดับเบิลยู ซี ซึ่ง byd ก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวตามคลิปนี้ อีกหนึ่งคลิปนะครับก็เป็นคลิปของการโชว์สมรรถนะแชสซีอัจฉริยะและระบบควบคุมเสถียรภาพแบบแยกส่วนหรือ ไอ เอส เอ็ม ซี ที่จะช่วยหยุดรถในขณะที่พื้นเปียกได้อย่างมีประสิทธิภาพและยังทรงตัวเกาะถนนได้ซึ่งการทดสอบนี้นะครับ Denza เอ็น เอท แอล ก็โชว์การหยุดรถจากความเร็วที่ แปดสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกหนึ่งไฮไลท์เด่นนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของห้องโดยสารอัจฉริยะระดับ First Class โดยอย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปนะครับว่าทาง Denza ได้ทำการกำหนดให้ Denza เอ็น เอท แอล ตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัว สาม รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นปู่ย่ารุ่นพ่อแม่หรือแม้กระทั่งรุ่นลูกทำให้งานออกแบบดีไซน์ภายในห้องโดยสารนะครับมีการกำหนดให้เป็นที่หลบภัยเคลื่อนที่และศูนย์กลางเทคโนโลยีเน้นความหรูหราและความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารโดยเป็นแบบ หก ที่นั่งจัดเรียงแบบ สองบวกสองบวกสอง ที่นั่งที่เน้นความสบายสูงสุดซึ่งในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะมีจอมาตรวัดขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วและพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน สอง ก้านทรง D-shape และคันเกียร์ที่คอพวงมาลัยถัดมานะครับก็จะเป็นจอกลางแบบลอยตัวขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วและจอผู้โดยสารตอนหน้าอีก สิบสามจุดสอง นิ้วโดยเบาะที่นั่งตอนหน้านะครับจะมีระบบทำความร้อนระบายอากาศและเบาะนวดถัดมาที่คอนโซลกลางนะครับก็จะมี Wireless Charger และช่องเก็บของช่องแอร์ปุ่มควบคุมและตู้เย็นติดตั้งไฟ Ambient หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด สี ม่านบังแดดแบบ manual เบาะแถวที่สองนะครับเป็นแบบแยกอิสระพร้อมที่พักแขนส่วนตัว ซึ่งมีระบบทำความร้อนและระบบระบายอากาศ พร้อมระบบนวดและที่พักขา ติดตั้งโต๊ะพับหลังเบาะผู้โดยสารตอนหน้านะครับ และเบาะแถวที่สามนะครับยังสามารถเอนได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศา สำหรับสีในการใช้ภายในห้องโดยสารนะครับจะเป็นสีโทนอุ่น และมีการตกแต่งด้วยลายไม้ สามารถลดความสูงของตัวรถได้ ห้า เซนติเมตร เพื่อให้ผู้ใหญ่เข้าออกรถได้ง่ายขึ้น ระบบปรับอากาศอัจฉริยะ สี่ โซน ช่องเก็บของรวม สี่สิบเก้า จุด ติดตั้งจอที่เพดานขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว ระบบความบันเทิงนะครับก็มาพร้อมกับลำโพงจาก เดลเลต ยี่สิบ ตำแหน่ง กำลังขับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ รองรับ Dolby Atmos รอบทิศทางแบบ สาม มิติ รองรับการเชื่อมต่อจากสมาร์ทโฟนแบรนด์ต่างๆนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยอัปเดตไปแล้วว่าทาง byd จับมือกับสมาร์ทโฟนแบรนด์ไหนบ้างนะครับ แล้วก็ทำการประสานระบบปฏิบัติการของสมาร์ทโฟนแบรนด์นั้นๆเข้ากับ D-Link เพื่อให้การเชื่อมต่อระหว่างสมาร์ทโฟนและตัวรถง่ายยิ่งขึ้น รวมถึงสามารถสั่งการต่างๆ รวมถึงสามารถสั่งการตัวรถในฟังก์ชันต่างๆ จากสมาร์ทโฟนได้ ในระยะไกล รองรับระบบ Smart Home ด้านท้ายของตัวรถนะครับ ก็จะมีช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะครับ โดยสามารถใส่กระเป๋าเดินทาง ยี่สิบ นิ้วได้ถึง ห้า ใบ และช่องเก็บของใต้พื้นขนาดใหญ่ถึง ห้าสิบเอ็ด ลิตร ติดตั้งระบบที่จะช่วยลดอาการเมารถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมการทำงานของช่วงล่าง หรือจอกลางนะครับที่มี Motion Sickness Relief ที่เป็นจุดๆบนจอนะครับ ซึ่งเวลาซึ่งเวลาที่เราจ้องจุดพวกนี้นะครับ ช่วยลดอาการมึนเมาได้ คล้ายกับที่มีในสมาร์ทโฟน การไหลเวียนของอากาศภายในรถ ระบบนวดลมช่วงต้นคอ ปรับระดับการโอบกระชับของเบาะผู้โดยสาร การชดเชยเสียงรบกวนรอบทิศทาง สำหรับระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ ก็จะมากับระบบ God Eye ที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ สามสิบ ตัว โมเดล เอ ไอ ขนาดใหญ่ รองรับการอัปเดตผ่านระบบ โอ ที เอ และระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ โดยมากับตัวถัง Diamond Steel ที่แข็งแกร่ง พร้อมถุงลมนิรภัย เก้า จุด ซึ่งในส่วนของความปลอดภัยนี้นะครับ มีการสาธิตโดยใช้รถบรรทุกพร้อมตู้คอนเทนเนอร์ ขนาด ยี่สิบห้า ตัน เอนมาทับ Denza เอ็น เอท แอล ผลลัพธ์ที่ได้ก็ตามคลิปนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่า Denza เอ็น แปด แอล นะครับไม่มีการสะดุ้งสะเทือน มีเพียงกระจกหน้ารถที่พังเท่านั้นนะครับ แต่ตัวโครงรถยังดีอยู่สำหรับงานออกแบบดีไซน์ภายนอกของ Denza เอ็น แปด แอล นะครับ ก็มีการออกแบบตามดีไซน์ Language ล่าสุดของ Denza นะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าลักษณะดีไซน์คล้าย Denza เอ็น ไนน์ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟหน้าแบบแยกส่วน ทั้งไฟ ดี อาร์ แอล ที่เป็นแถบ แอล อี ดี คู่ขนาน และไฟหลักทรง แอล อี ดี ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นแถบแนวตั้ง กระจังหน้าแบบปิดทึบพร้อมช่องดักอากาศแบบ Active Grille ที่ออกแบบตาม Aerodynamic ส่วนการออกแบบดีไซน์ตัวถังด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบเรียบหรู มือจับประตูแบบซ่อน ออกแบบเสาต่างๆ รวมถึงหลังคาและกระจกมองข้างเป็นสีดำ ซึ่งจะมีตัวเลือกแบบพิเศษที่จะติดตั้งโดรนเหมือนรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นท็อปของ BYD รุ่นอื่นๆนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมีชุดไฟท้ายที่เชื่อมต่อกัน คั่นกลางด้วยโลโก้ Denza โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว ห้าพันสองร้อย มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สามพันเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สำหรับราคาของ Denza เอ็น แปด แอล นะครับ จะมีอยู่ สอง รุ่นย่อย โดยรุ่นเริ่มต้นราคาจะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน ไปจนถึงรุ่น FLAGSHIP นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาท ไปจนถึง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทบวกลบนะครับ ซึ่งสำหรับในประเทศไทย รถยนต์ไฟฟ้าขุมพลังไฮบริดกลุ่มนี้นะครับ ก็ยังมีตัวเลือกไม่เท่าไหร่ และยังไม่มีแบรนด์จีนแบรนด์ไหนนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ ส่วนฝั่งของ BYD ก่อนหน้านี้ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ก็มีการนำ Denza เอ็น ไนน์ เข้ามาโชว์ตัวแล้วนะครับ รวมถึง Denza บี แปด หรือ บี แปด นะครับ ซึ่งก็เป็น สอง รุ่นที่น่าลุ้น และอาจจะมีหลายๆคนนะครับ อยากให้นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเช่นเดียวกัน หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND.